สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้าสวัสดีทาง FC ใหม่ FC เก่าด้วยจ้ามาพบกับแนวทางฮานอยสูตรเม็ดเดียวจะเป็นแนวทางของวันที่9จะเดือน12ธันวาคมจะ2567มื้อนี้เป็นวันจันทร์จ้ะสำหรับวันจันทร์มื้อนี้ก็มีแนวทางหวยลาวพัฒนาให้ด้วยจ้าสำหรับผลฮานอยสูตรเม็ดเดียวของมื้อวานจะวันที่8เนาะสำหรับน้อยเม็ดเดียวให้ไปที่เด่น7วิ่งลูดจ้ะสำหรับโพสนี่คือสลบเนาะโอ้โหเละเป็นโจ๊กเลยเนาะแนวทางของเราวันที่8เนาะจ้ะสำหรับสูตรเม็ดเดียวจ้ะน้อยเฉพาะกิจจะพ้นแต่ละน้อยแต่ละรอบคือเฉพาะกิจ793ล่าง82สำหรับเด่น7วิ่ง7มาลักลอยเฉพาะกิจจ้ะ <coughs> สำหรับรอบพิเศษ931ล่าง49รอบปกติจ้ะ056ล่าง09รอบ VIP จ้ะ683ล่าง35สำหรับสูตรเม็ดเดียวของเราก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง FC หลายๆเนาะสูตรเม็ดเดียวของเราถือว่าผ่านไปสูตรมัดรวมของเราถือว่าปังสำหรับเมื่อวานนี้พี่น้อง FC แต่ละบทตามฮานอยสูตรมัดรวมถือว่าพลาดมากเลยเนาะจ้ะเมื่อวานนี้ฟุกจ้ะฮานอยของเราเมื่อวานจะวันที่8เข่า3ตัวโต๊ดจ้ะรอบเฉพาะกิจแตก3ตัวบน2น้อยจ้ะน้อยเฉพาะกิจจะ793 793แนวทางของเราจะมีจับให้937 3ตัวโต๊ดรอบเฉพาะกิจสำหรับเด่นสูตร2ตัวบนก็คือเขาเด่น3รูด3เนาะแต่ว่าเน้นผิดตัวจ้ะสำหรับรอบพิเศษจ้ะน้อยที่2รอบที่2 3ตัวบน931 931แนวทางของเราแตก3ตัวโต๊ดรอบพิเศษอีกมาเน้นๆเลย193จากเข้ามา931ของเรามี193โอ้โหฝังจ้าสำหรับตัวประกบสู่คู่สุด2ตัวนี่ถือว่าจับคู่ผาดเนาะ93เนาะจากเขาเด่น3รุด3สำหรับสุด2ตัวของเฮาฮานอยมัดรวมจับคู่เข่า31จ้ะแล้วก็35แล้วก็แตก3ตัวบน2หน่อยจ้ะรอบพิเศษนี่คือมาเน้นๆเลยโอ้ส่วนเม็ดเดียวนี่ถือว่าพลาดไปเลยก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆเนาะสำหรับวันที่9มื้อนี้ตามรุ่นกันต่อจากกับฮานอยเม็ดเดียวของวันจันทร์จะฝากนำไปเปรียบเทียบแล้วก็พิจารณาวิเคราะห์กันอีกทีหนึ่งละกันเนาะสำหรับแนวทางของเฮาจ้ะเผื่อมีตัวหมักตัวชอบตัวที่ตรงใจกันจังคอยตามจ้ะวันนี้เม็ดเดียวให้ไปที่เด่น2วิ่งลูดจ้ะจับคู่เด่น2วิ่งลูด2 23 24 25 26 27 28 29 20สำหรับตัวเน้นจ้า เม็ดเดียววันนี้เน้นไปที่29 20 26 25เม็ดเดียวไอ้จอยเน้น4คู่พ่อจ้า โอเคเรียบร้อยจ้ะสำหรับแนวทางฮานอยสูตรเม็ดเดียวของเฮาวันจันทร์มื้อนี้ค่ะตามนี้เลยจ้ะฮานอยเม็ดเดียวแอดจอยให้4น้อยจ้ะเฉพาะกิจถึง VIP จะรู้ว่าพี่น้อง FC มักอยู่ในฮานอยรอบปกติฮานอยรอบใดอันนี้ก็ฝากนำไปเปรียบเทียบพิจารณาแล้วก็วิเคราะห์กันอีกทีหนึ่งละกันเนาะเผื่อมีตัวมักตัวชอบ ตัวที่ตรงใจกันจังคอยตามนะจ๊ะมื้อนี้ก็ขอให้มาปังๆคอยมาเด้งๆละกันเนาะคอยมาเต็มๆทั้ง4น้อยละกันเนาะจ้ะขอบคุณทุกการรับชมจ้ะขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการกดไลค์กดคอมเมนต์ขอบคุณทุกๆกำลังใจจะผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะจ้ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า